เหรอ
มั่นใจเยอะอยู่ครับ
มั่นใจทุกยกไหมเอางี้ดีกว่า
ก็มั่นใจทุกยกครับ ผมเดินทำเดินออกอาวุธตลอดครับ
อ
มวยเดินทำมันได้เปรียบ
ืมโอ้โห นี่เราเข้ารอบมวยรอบเงินล้าน เข้ารอบไปนะ
ยังไม่เข้าครับ
เออหมายถึงว่าหมายถึงว่าวันนี้เป็นไฟต์ไฟต์
ไม่ถึง
ไฟต์แรกไฟต์แรกครับ
แรกไฟต์แรกก็คือชนะชนะไฟต์แรกนะ
วันแรกก็มีโอกาสแล้ว
อ่าเรามีโอกาส
ครับผม
อ่าชนะไฟต์แรกอ่ามวยรอบห้าดาว
ครับ
เงินล้าน
ครับผม
อยู่สายไหน
อยู่สายบีครับ
สายบีสายบีมีกี่คนเนี่ย
สี่คนครับ
สี่คนอ่าอ่าผ่านพี่ซันฟ้าไปเจอใครเนี่ย
ก็รออาทิตย์หน้าครับ ระหว่าง
ใครจำได้ไหม
ชาละวันชาละวันกับเข็มเพชรครับ
โอ้ชาละวันหยกขาวเหรอเป็นไง
ครับ
เฮ้ยอาจารย์ให้คะแนนถูกต้อง
บ้างเราเรามั่นใจไหมมวยมวยรอบนี้เรามั่นใจลึกๆเรามั่นใจไหม
ต้องให้คะแนนถูกแล้ว
ก็
เราเดินทำทุกยก
ก็
คิดว่า
รอดูครับ ต้องกลับไปแก้เกมที่ค่ายครับ
อ่า คิดว่าจะเข้ารอบ
ก็
เข้ารอบได้ไหม
หวังๆก็
ลึกๆอ่ะ
ครับเข้ารอบ
เอาไอ้
อ่าแก้แก้แก้เกมไปที่
แชมป์ไหมแชมป์ไหมแชมป์ไหมเอาแชมป์ไหม
ยังไม่มองถึงแชมป์ครับมองมองเข้า
รอบนี้รอบนี้แชมป์ไหม
มอง
ถึงรอบสี่คนนะครับ
อ๋อเออ
เข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อย
ทำไมไม่หวังแชมป์ไปเลยอ่ะหรือว่ากดดันตัวเอง
ก็ว่า
จะเริ่มต้องกดดันตัวเอง
ไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
อ่าไม่ต้องกดดัน
ไม่กดดันตัวเองใช่ไหม
ครับ
เอาวันนี้ขอบคุณครับวันนี้เราไปฉีดเท่าไหร่
ก็จากเฮียสามหมื่นจากพี่โอ๊ตหนึ่งหมื่นแล้วก็
อ่า อ่า
จากพี่
เฮียแม่
เซียนอีกหนึ่งหมื่นครับ
อ๋อ
เต็มมวยหนึ่งหมื่นบาท
อ่ะ ขอบอ่ะขอบคุณใครบ้างบอกบอกเร็ว
หนึ่งหมื่นบาท
ก็ขอบคุณเฮียสุรัตน์
เออ
ขอบคุณพี่แดง ขอบคุณพี่ช้างก็ครอบครัวต่อชนทุกคนครับ
อ่า
แล้วก็ FC ต่อสุรัตน์วันนี้ก็ทำสำเร็จอีกไฟต์แล้วครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เยี่ยมมากน้อง
โอ้โห เอาละครับผมน้องทำสำเร็จแล้วครับ
เยี่ยมมากน้องเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เป็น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 ไฟต์แรกในในรอบนี้นะฮะเอาก็ต้องเชียร์ต้องติดตามกันน้องต่อไปอ่ะโอเคนะ
นี่เป็นทีมงานครับ พี่ สักครู่ครับเป็นไงบ้างครับ การชกของน้องครับ
ก็ตามแผนเลยนะ
ตามตามตามแผนเลยเพราะว่ามวยเนี่ยนะน้องมวยเนี่ยมันชนะทุกยก
ตามแผนเลยตามแผนเลย ใช่
ครับ
ยกหนึ่งยกสองยกสามยกสี่ยกห้าก็ก็ยังชนะอยู่พี่ยังมองว่าดีกว่า
ใช่ ใช่เพราะเขาลงเขา
อืม
เพราะว่าเออเขาเพราะมวยเนี่ยเขาหนี
ลงเอวไง
อืม
มวยหนีเนี่ยไอเราเนี่ยเดินทำตลอด แล้วได้เปรียบทุกยกนะครับ
ใช่
ตามตามตามเกมเนี่ย พี่มองว่าเพชรหนึ่งได้เปรียบทุกยกเลย
ก็คือถูกต้องที่กรรมการ
ใช่ใช่ ถูก
ใช่ครับ
ลง
ต้องครับให้คะแนนถูกต้องมากเยี่ยมเลย
ถูกต้อง
ครับ โดยรวมพอใจผลงานของน้องไหมครับ
พอใจครับ พอใจครับเพราะ
เพราะว่าอ่าเรารู้ตัวเมื่อเช้านี้ แต่ว่าได้ต่อยได้ขนาดนี้เนี่ยผมยอมรับว่าน้องเขา
อืม
ดีมาดีมาก
ครับมีมีตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างไหม
นะครับ ก็มีมีมีนะครับ ก็จุดอ่อนเราก็ไปจะไปแก้ไขไปปรับปรุงครับ
ใช่
อืม วันนี้ก็โดยรวมก็โอเค
ครับโดยรวมก็โอเคครับ
โอเค ตามแผน
ครับฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเพชรน้ำหนึ่งแล้วค่ายมวยต่อสลัดในไฟต์ต่อไปเนี่ยครับ
ครับผมก็
ครับ
ขอขอบคุณอ่าแฟนมวยทุกคนนะครับ ที่ติดตามค่ายมวยโตทุรัสพวกเรานะครับ จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมยินดีกับชัยชนะวันนี้ด้วยครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับอยากน้องรักมามามา
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศของ
ถ่ายรูปพี่หน่อยเร็วโอ้น้องรัก
เพชรน้ำหนึ่งไฟต์เตอร์มวยไทยครับ
เอา
แล้วก็สอนเทรนเนอร์เอกครับ
เอากล้องใครกล้องใครมามา
ตากล้องตากล้องมาตากล้องมา
หยกแดงแครี่บอยกับช้างเผือกสิทธิ์ออบุลเลอร์แล้วครับ นี่ครับ ทีมงานก็มีความสุขกันไปแล้วครับ
มามาไหมพี่
เอาไงเอา
เอา
ถ่ายให้มันรอๆหน่อยดิวันนี้
ตายในห้องผม
มุมมองชนะมุมมองว่าเลยแน่นอนครับแพ้แนะ
อ่ะ
ก็ว่ากันไปแล้วครับอยู่ที่มุมมองก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกมครับ
อย่า เอาเปลี่ยนเกียร์เพื่อนเปลี่ยนเกียร์เอา